หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่ได้ทดสอบเปลี่ยนยางฮอปเปลี่ยนท่อรีดไอ้เจ้า2ตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนั้นที่ได้ทดสอบก็คือมีเรื่องต้องไปทำนะครับก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดมาเลยก็เก็บเอาไว้ในตู้ก่อนนะครับวันนี้ว่างนะครับกลับมาก็เลยต้องมาทำความสะอาดมันสักหน่อยนะครับไม่ว่าเล่นแล้วนะครับโอเคก็เลยมาทำ2กระบอกพร้อมกันเลยก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเพื่อนเลยเผื่อจะแนะนำมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าคนที่อยากจะ มีแนวทางบ้างนะครับหรือว่าจะดูข้อเปรียบเทียบอะไรบ้างกับการทำของตัวเองก็จะได้ชมในคลิปนี้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มันเหมือนกันแหละครับทำเหมือนกันผมอาจจะทำให้ดูตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตัวอื่นก็คล้ายๆกันนะครับก็คือbbgun มันถึงมันจะเป็นของเล่นก็คือจะเรียกว่าเป็นทอยของเล่นชนิดหนึ่งก็ได้นะครับแต่เป็นของเล่นที่มีความเสมือนจริงเนาะแล้วก็เป็นของสะสมของชอบของใครหลายๆคนโดยทั้งผมด้วยนะครับก็ควรจะดูแลมันสักหน่อยครับเล่นเสร็จควรจะทำความสะอาดบำรุงรักษามันสักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า เล่นยังไงเสร็จก็เก็บเลยอะไรประมาณนี้ครับมันจะอยู่ไม่ทนอยู่กับเราไม่นานนะครับจะได้อยู่นานๆเนอะเพราะว่าราคามันก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับราคามันก็มีราคาสูงอยู่นะครับสำหรับไอ้ของเล่นชนิดนี้เนาะโอเค ก็ เราเริ่มจากถอดออกมาเลยนะครับปลดถอดแยกชิ้นส่วนมานะครับอันนี้ก็เคยถอดไปหลายครั้งแล้วนะครับก็นี่ปึ้ง มานะครับฟึบส่วนที่ต้องทำความสะอาดก็คือ1ก็คือในสไลด์นะครับก็คือ ตรงท่อมันนั่นเองนะครับคือทำความสะอาดท่อมันก่อนนะครับเพราะว่า ท่อมันยิงเนี่ยมันแก๊สมันโดนซิลิโคนเข้าไปโดนมันก็สกปรกพอสะสมกับฝุ่นเศษลูกกระสุนที่มันหลุดพลาสติกอะไรพวกนี้มันก็จะไป สะสมขวางทางเดินนะครับแล้วก็ที่สำคัญปืนbbgunเล่นกับลูกกระสุนเซรามิกพลาสติกที่เขากำหนดให้เท่านั้นนะครับอย่าไปใช้ลูกพวกลูกแก้วลูกเหล็กนะครับ ถ้าเกิดใครแนะนำว่าใช้ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยอย่าไปเล่นนะครับอันตรายเลยแล้วก็ไม่ได้ผลดีเลยนะครับของเสียอีกต่างหาก เห็นมาหลายรายเลยนะครับที่แบบ ไปเล่นลูกเหล็กครับคารูคาท่ออย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องไม่ดีอะครับโอเค ของผมนะครับก็คือจะใช้นี่ครับก็คือจะต้องมี ที่แทงลูกนะครับไม้แทงลูกอันนี้ของมารุอินะครับเอามาใช้ได้ทุกงานเลยนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษที่ผมเคยบอกไปนะตัดนะเป็นเศษแบบให้เสียบเข้าไปในนี้ได้ครับเราล้างรอบแรกก่อนนะครับใช้ น้ำมันรอนสันเนี่ยนะครับผมใช้น้ำมันรอนสันนะในการล้างก็ใช้ได้ครับเพราะว่าพอล้างเสร็จมันก็จะ ระเหยไปเลยไอ้นี่มันระเหยเร็วน้ำมันชนิดนี้นะไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ เราล้างสัก2รอบนะครับ ให้ ดูให้คราบดำๆมันไม่ดำแล้วอ่ะก็พอนะครับ ปั่นมันได้เหรอครับให้มันไอ้นี่แล้วก็ แต่ผมเวลาเสร็จผมจะแยงออกทีเดียวนะแยงครั้งเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรอบแรกจะปั่นก่อนฟึบเสร็จใช่ไหมแล้วรอบที่2ก็จะแทงออกทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ลองเช็คดูข้างในมีคราบมีอะไรไหมให้มันเงาวิ้งวิ้งนะครับ ก็เอา cotton bud เนี่ย ชโลมนี่นิดนึง ล้างยางมาหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะไอ้ลอนสันเนี่ยมันใช้ล้างพวก ยางพวกพลาสติกของนาฬิกาของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆอยู่แล้วไม่มีอันตรายแล้วครับ ผมหาดูมานะครับตอนแรกว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ตั้งแต่เมื่อสมัยเกือบ10 ปีก่อนนะแต่ก็โอเคนะใช้ได้นะครับเนี่ยเช็ดทำความสะอาดให้หมดนะเห็นไหมครับ มันจะ ดำๆเนี่ยครับ เนี่ยมันเป็นพวกเศษ ขี้ฝุ่นที่มันผสมกับซิลิโคนแล้วก็แก๊สนะ แล้วก็ เศษพลาสติกอะครับ เพราะแก๊สเวลามันออกมามันก็ออกมาเป็นของเหลวแล้วแบบพอมันอัด ปุ๊บพอมันเจออากาศมันก็จะกลายเป็นก๊าซใช่ไหมแต่มันก็จะมีส่วนที่เป็นเหลวๆอยู่นะครับนี่ทำความสะอาดให้หมดนะ ดูให้มันวิ้งวิ้งนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าภายนอกมันเปิดยังไงก็เช็ดทำความสะอาดก็พอนะครับข้างนอกแต่ถ้าเกิดมันเปิดคราบอะไรก็เอารอนสันล้างได้นะครับไม่เป็นไร เนี่ยมันเป็นคราบ เช็ดให้หมดนะครับ แต่พอเช็ดเสร็จแล้วเราก็ ค่อย ฉีดซิลิโคนเคลือบมันนะครับ วันนี้ก็สบายๆชิลๆนะสนุกๆมาทำเหมือนกับ เพื่อมานั่งคุยกันมานั่งทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแนวทางกันนะครับ แล้วเราก็ตรวจพวก น็อตพวก จุดต่างๆว่ามันมีการเคลื่อนตัวมันมีการคลายมีการเคลื่อนไหมนะครับ โอเค ยังแน่นอยู่นะครับ โอเค เฟืองนี่ระวังไปโดนมันนะครับเดี๋ยวต้องมาปรับกันใหม่นะมันอยู่ในส่วนของมันดีแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็ ทำความสะอาดช่อนอก เช็ดทำความสะอาดนะครับดูว่ามีคราบสกปรกไหมนะ ดูในนี้ว่ามีคราบสกปรกไหมนะครับ ก็มันความทำสะอาดผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานนะมันน่าจะไม่ยากอะไรทราบกันอยู่แล้วนะครับ เช็ดทำความสะอาดมันนะครับ ถ้ามันเปิดคราบแล้วก็รอนสันล้างนะ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็สปริงตัวนี้นะครับ สปริงตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ เช็ดทำความสะอาดเพราะว่าคราบใครที่มันติดนะครับ มันอาจจะสกปรกได้ครับ เพราะยังไงสปริงนี้มันก็เป็นเหล็กนะ เดี๋ยวมันจะเป็นสนิม เช็ดก็พอนะไม่ต้องอะไรถ้าเกิดมันไม่เปิดมาก โอเค ก็ชิ้นส่วนต่างๆก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ โอเค แล้วก็ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็ดูว่ามันเปิดอะไรไหมนะครับ เอาผู้การเล็กๆครับ ปัดพวกเศษกระสุนออกนะครับ เศษพลาสติกอ่ะ ขาวๆเราจะเห็นนะครับ เนี่ย ข้างในนี้ครับ มีเศษนะครับ ถ้ามันเปิดก็ลอนสันล้างได้ครับ แต่การล้างมันก็ไม่มีอะไรตายตัวครับ เราดูตามความเหมาะสมนะ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ การทำความสะอาดการล้าง เพราะมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ก็เหมือนกันหมดนะ นี่ปัดฝุ่น พวกเศษฝุ่นนี่ให้หมดนะ มันจะมีเศษฝุ่น แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เช็ด ดูตรงไหนเปิดเช็ด ง่ายๆคือเช็ดมันอะไรครับ แล้วก็ล้างพวกคราบต่างๆออกแค่นั้นเอง โอเค พอทำความสะอาด ชุดล่างเรียบร้อยนะครับ โครงล่างแล้วก็อย่าลืมดูสไลด์นะครับ ก็คือนี่เห็นไหมครับ มันจะมีคราบต่างๆ แล้วก็นี่เช็ดทำความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดมันเปิดมากก็รอนสันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงกับไอ้นี่ก็ไม่ต้องใช้รอนสันนะครับ ลูกสูบนี่ก็ปัดฝุ่นนะครับ บางคนเขาแบบอาจจะเล่นหนักเขาจะถอดมาล้างเลยนะ แต่ผมไม่เป็นไรนะ นานๆถอดทีได้ไม่เป็นไรสูบนะครับ เดี๋ยวครั้งหลังถ้าเกิดได้มีโอกาสถอดจะถอดให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันแค่ซิลิโคนนี่เราก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็เช็ดมันนะครับ ดูว่ามันมีคราบอะไรไหมฝุ่นจับนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเวลาทำก็ดูกันอีกทีว่าจะยังไงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เอาสปริงใส่แล้วก็นี่ ท่อนนอกท่อนในใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยฉีดซิลิโคนตอนประกอบนะครับปึ้ง โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็ฉีดซิลิโคนตรงนี้นะครับ นี่ฉีดไว้เลย ฉีดในกระบอกสูบนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ฉีดตรงนี้นะครับ นี่ฉีดตรงนี้ปึ้ง จุดขยับต่างๆ แล้วก็ โอเค ประกอบคืนเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน แมกกาซีน ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ทำนะ เนี่ยดูนะมันจะมีพวกเศษฝุ่นเศษ ลูกกระสุนเนี่ย เห็นไหมคราบต่างๆ ก็เช็ดทำความสะอาด ถ้าเกิดเปิดก็รอนสันล้างนะครับ เนี่ยมันเปิดเห็นไหมครับในนี้ เกิดจากการทำงานเนี่ย โอเค ดูเช็คต่างๆ แล้วก็ฉีดซิลิโคนในจุดที่กำหนดก็คือยางปากแม็กนะครับ วาล์วจ่ายวาล์วเติมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็2อันทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพื่อนจะใส่ไว้ในปืน แล้วก็เก็บใส่กล่องแขวนโชว์อะไรก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรหรือจะเอาออกแยกจากปืนก็ได้แล้วแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้ไม่มี ผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วแต่ความ สะดวกความชอบของเรานะครับ โอเค ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยก็เก็บ นานๆก็เอามาดูทีถ้าเกิดไม่ได้เล่นบ่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นบ่อยก็ค่อยๆดูกันเป็นครั้งๆไปแล้วกันครับ ส่วนอีกกระบอกก็เหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำต่อจากนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดไปไหนก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ